รัสเซียเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกใหม่อย่างเต็มสูบเลยนะคะ ล่าสุดเพิ่งเสร็จสิ้นงานสปีฟไปนะคะเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะจัดงานเตรียมจัดงานสำหรับ บริกส์ อีกแล้วนะคะ เป็น บริกส์ ที่เข้าร่วมประชุมกับกลุ่มประเทศกำลังพัฒนานะคะ ที่เชื้อเชิญประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ เข้าสู่ความทันสมัยของเศรษฐกิจโลกใหม่นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะก็จะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศต่างๆเข้าร่วมนะคะ รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะหวังอี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็เดินทางไปถึงรัสเซียแล้วนะคะ รวมทั้งเซอร์เกย์ลาฟรอฟด้วยค่ะ เพราะว่างานคราวนี้นะคะไม่ได้จัดที่มอสโกค่ะ แต่ว่าไปจัดที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าเมืองนิสนีนอฟโกรอดนะคะในรัสเซียค่ะ เก็บภาพบรรยากาศการต้อนรับ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้มาฝากกันด้วยนะคะ ก็เดินทางกันไปแต่หัววันเลยตามกำหนดการเนี่ยจะมีงานวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าหวังอี้ไปก่อนเรียบร้อยนะคะ ก็ไปเจอกับคู่หูของเขาคือเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะคะเนี่ยค่ะ หวานชื่นทีเดียวเก็บภาพมาฝากนะคะ ก็จะเป็นเวทีโหมโรงก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการประชุมเต็มๆของบริกส์ในเดือนหน้านะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งแน่นอนค่ะ ไทยเองก็กำลังจะเข้าร่วมด้วยนะคะ ในงาน สปิฟ นะคะ หรือ เอส พี ไอ อี เอฟ สองพันยี่สิบสี่ ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยนะคะ ที่เพิ่งเสร็จสิ้นกันไปโกยเงินโกยทองกันไปมหาศาลสำหรับรัสเซียเนี่ยนะคะ ปูตินเองก็ได้กล่าวเอาไว้ในงานนี้นะคะ ว่าจากเดิมประวัติศาสตร์ของรัสเซียเนี่ย พระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยนะคะ มุ่งเน้นการพัฒนาของรัสเซียเนี่ยไปที่ยุโรปนะคะ แต่ว่ายุคนี้ค่ะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นยุคของปูตินนะคะ ปูตินกลับลำค่ะหันมาพารัสเซียนะคะ มาผูกมิตรกับเอเชียค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะได้เข้าร่วม บริกส์ ด้วยกับกลุ่มขั้วโลกใหม่ด้วยนะคะ บริกส์ เองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มการค้าคลื่นลูกใหม่นะคะ ที่มีสกุลเงินเป็นของตัวเอง ตอนนี้ระหว่างรอก็ใช้สกุลเงินท้องถิ่นไปก่อน อย่างเช่นหยวนเป็นต้นนะคะ ก็กำลังเร่งตุนทองคำกันอยู่ เล่นเร่งตุนทองนะคะ เททองลงขันกันอยู่ในเวลานี้เพื่อที่จะคลอดสกุลเงินขึ้นมาใหม่แทนดอลลาร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาดูได้เข้ามารู้จักช่องของเรานะคะ ก็จำง่ายๆค่ะ ตอนนี้เรามีศัพท์ใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บริกส์ นะคะ จำง่ายๆว่า Big ที่แปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะ หรือว่า สปิฟ นะคะ เป็นการประชุม World Economic Forum ในแบบของรัสเซียที่เหมือนของตะวันตกแต่มูลค่ามหาศาลแล้วก็ยั่งยืนกว่านะคะ ก็เรียกได้ว่าต้อนรับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ มาไม่ตกขบวนกันนะคะ ไปสู่การจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยกันนะคะ กับช่องของเราในเวลานี้แหละค่ะ